ใน ช่วงนี้ครับก็เรียนเชิญนะท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับ ครับซึ่งวันนี้ ครับ อำนาจรักสมัครใจให้สมรสจึงกำหนดวันนี้ยินดีเหลือ ขออวยพรเกื้อหนุนช่วยคุณจุนเจือ อย่ารู้เบื่อรักกันอย่างมั่นคง มีให้มีทรัพย์สตุคามประมาณมาก ให้พ้นจาก ยากจนกุศลส่ง ให้มีบุตรสุดรักประจักษ์วง ให้ซื่อตรงต่อรัก ต่อกันรักมั่นเอ่ยครับสวัสดีครับ กับผมเรือตรีวิสัย พินันทองเลขานุการนายกเทศมนตรีตำบลวันยาวครับซึ่งในช่วงแรก นะก็จะเป็นพิธีกรนะ ใน ส่วนในช่วงที่สองนะครับในช่วงแห่ขันหมากนะก็จะมีคุณ ภัทรพงษ์บุญสารนะครับซึ่งก็จะเป็นพิธีกรใน เรื่องการ พิธี รับขันหมากแล้วก็สู่ขอนะครับ ครับสำหรับในช่วงนี้ก็เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะได้รับประทานอาหารกันนะฮะ ครับซึ่งวันนี้ทางเจ้าภาพ ซึ่งก็มีคุณพ่อคุณแม่ของคู่บ่าวสาวนะครับคุณพ่อคุณแม่ของคู่บ่าวสาวนะก็มีนายธนเทพนะนพภานะและนางสาวสุภาพร อนามนาถนะครับ ซึ่งเป็น บิดามารดาของเจ้าสาวนะครับ ส่วนเจ้าบ่าวนะบิดามารดาก็คุณดำรงลึกซึ้งและคุณถาวรลึกซึ้งนะครับนะวันนี้ก็มีความยินดี นะฮะเพื่อเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้มาร่วม ในพิธีมงคลสมรสนะระหว่างนางสาว สุกัญญานพภาหรือฝรั่งนะครับ และคุณวิสูตรลึกซึ้งหรือบิ๊ก นะครับ ซึ่งกำหนดการในช่วงเช้า ซึ่งก็มีพิธีสงฆ์ นะครับ ในตั้งแต่เวลา 6:29 น.นะส่วนพิธีแห่ขันหมาก นะก็จะเริ่มเวลา 8:29 น.นะ ครับช่วงนี้แขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับก็เรียนเชิญรับประทานอาหารกัน นะฮะตามอัธยาศัยนะวันนี้ ถือว่าทุกท่านนั้นได้เดินทางมาร่วม งานนะฮะมงคลสมรส นะคิดว่าเป็นลูกเป็นหลานของท่านนะฮะ ครับ สำหรับใน หลังเสร็จพิธีสงฆ์นะครับพระคุณเจ้าก็รับก็ฉันภัตตาหารอยู่นะฮะ ครับก็เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญทุกท่านเลย ครับสำหรับอาหารนะครับมีสองฝั่งนะครับซ้ายและขวา นะฮะก็เรียนเชิญด้านฝั่ง ขวามือนะฮะท่านเดินเข้ามานะอยู่ฝั่งขวามือก็มีโต๊ะอาหาร นะซึ่งเป็นอาหารบุฟเฟ่นะครับ ก็เรียนเชิญนะครับทั้งสองฝั่งนะ ครับสำหรับกำหนดการในช่วงเวลา 8 นาฬิกานะฮะ 9 นาทีนะซึ่งกระบวนขันหมากของเจ้าบ่าวนะครับก็ จะไปเตรียมพร้อมนะในการเตรียมยกขันหมากมาสู่ขอเจ้าสาวนะ ครับสำหรับทางเจ้าภาพ นะครับสิ่งที่ต้องเตรียมก็คือ นะผู้ทำหน้าที่ในการรับขันหมาก นะขันหมากเอกขันหมากโท นะฮะหรือบริวารขันหมาก นะ ซึ่งก็ต้องเตรียมไว้สำหรับผู้ที่จะไปร่วมในการยกขันหมาก นะครับก็หลังจากรับประทานอาหารแล้วนะครับก็ เตรียมตัวนะครับ